สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับข่าวความช่วยเหลือจากภาครัฐ หรือนโยบายภาครัฐนะคะ วันนี้ก็มีข่าวดีนะคะ เพราะว่าผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยนะคะ ว่าผ่านเกณฑ์แล้วนะคะจำนวน 14 ล้านคนสำหรับลูกจ้างหรือแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แล้วก็ได้ลงทะเบียน ขอรับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ค่ะ ขอบคุณภาพข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ ได้พาดหัวข้อข่าวไว้ว่า ผ่านเกณฑ์เราไม่ทิ้งกันแล้ว 14 ล้านคน คาดจ่ายเงินครบในสัปดาห์นี้ นายลวรณแสงสนิทท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสคนะคะ ก็ได้ให้ความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ณวันนี้นะคะ คือวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ว่า ขณะนี้นะคะมีผู้ที่ตรวจสอบข้อมูลและผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน 14 ล้านคนคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้ทั้ง 14 ล้านคนได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ วันอังคารที่ 12 พฤษภาคม 2562 จะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ 1.6 ล้านคนก็คือ 1,600,000 คนนั่นเองค่ะ ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้อง และได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนแล้วนะคะ และหลังจากปิดทบทวนสิทธิ์นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือคืนวันที่ 10 พฤษภาคมเวลา 24 นาฬิกาหรือเที่ยงคืนนะคะ ก็สรุปว่ามีผู้ขอทบทวนสิทธิ์หรือว่ายื่นอุทธรณ์รวมทั้งสิ้น 6.5 ล้านคนนะคะ ขณะที่กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะคะจำนวน 6.1 ล้านคน ขาดอีกประมาณ 400,000 คนนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กระทรวงการคลังก็ได้คาดการณ์ว่าภายในวันที่ 17 พฤษภาคม 2563 นี้ จะสามารถบริหารจัดการข้อมูลผู้ลงทะเบียนได้ทั้งหมดและบริหารจัดการให้แล้วเสร็จประมาณ 98-99% นะคะ โดยอาจจะมีแค่บางกลุ่มที่ตกค้างอย่างเช่นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม แต่ไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มนะคะ หรือกลุ่มผู้ขอทบทวนสิทธิ์หรือว่ายื่นอุทธรณ์แล้วทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แต่ไม่พบตัวเนื่องจากปัจจุบันไม่ได้อยู่ตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์นั่นเองค่ะ กรณีเช่นนี้นะคะ ก็จะส่งข้อมูลให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ในพื้นที่ในจังหวัดของท่านนะคะ ไปเป็นผู้ดูแลหรือลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะคะ ซึ่งอาจใช้เวลาในการดำเนินการเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ว่าถ้าผ่านเกณฑ์ก็ได้รับสิทธิ์การเยียวยาช่วยเหลืออย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่นะคะยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปตรวจเช็คสถานะการโอนเงินของท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีการโอนล็อตหนึ่งนะคะ ประมาณล้านกว่าคน1,600,000 คนอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านจากใจนะคะ ที่ติดตามและก็รับชม หากท่านชื่นชอบและเห็นว่าเป็นคลิปดีมีสาระก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพราะว่าช่องของเรานะคะ ยินดีนำเสนอข้อมูลข่าวที่เป็นประโยชน์กับประชาชนทุกคนค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านจากใจนะคะ สวัสดีค่ะ